เออพระเอกส่องไฟแต่ว่านายอำพลเป็นคนยิงแต่ว่านายอำพลเนี่ยยิงพลาด
อืม
ไปถูกนิ้ว
โดนนิ้วมัน
ไปถูกนิ้วข้างขวามันหายไปหนึ่งนิ้วมันก็เลย
อือฮึ
Okay.
กลายเป็นเสือเสือบาดเจ็บ เสือแค้นใครๆก็ชาวบ้านเขาเรียกเสือสมิงเพราะมันเที่ยวไปกินควายกินอะไรชาวบ้านเขาไง
<laughs>
อร่อยเลย
แล้วเป็นเสือผีบางคนก็บอกเป็นเสือผี
อืม มันดุ
มันดุเพราะมันมากินล่ามันเป็นเสือบาดเจ็บไง
มัน
มันก็
อือฮึ
โกรธ
อาฆาตแค้นไง
อ่า
เออแล้วพอพระเอกเข้าป่าไปพร้อมกับคณะผู้เดินทางเนี่ยมันก็คาบลูกหาบไปกินชื่อเอิ้น
อืม คนหนึ่ง
เออ
ลูกหาบคนคนถือของ
คนถือของ
คนตีของ
ข้าไปกินเลย
คาบไปกินเลย
เออโอเค
เออแล้วก็
Okay.
พระเอกก็เลย กับคณะก็เลยตามติดเพื่อจะปราบไอ้กุดตัวนี้
อืม
อืม
Okay.
และไอ้กุดเนี่ย
ตัวใหญ่ไหมเนี่ยคุณ
โอ้ตัวใหญ่มาก
<laughs> เออเท่า
ตัวใหญ่มาก
เท่าไหร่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 
เขาบอกว่าใหญ่มาก
<laughs> โอเค
ถ้าเป็นเสือธรรมดาเนี่ยมันถูกยิงเนี่ยมันจะต้องตายแต่ไอ้กุดเนี่ยมันไม่ตายง่าย
โอเค อืม
มันตายยาก อืม
อืม
ระหว่างที่ไปล่าเนี่ยก็เจอศพเอิ้น
อืม
เขาก็เลยเอาเชือกเนี่ยผูกไว้บนต้นไม้ถ้ามันลากมันก็จะได้ดึงเชือกไปไง
อืม
ไอ้เติ้ลตายแล้ว
เออเอิ้นตายแล้วเอิ้นเอิ้น
<laughs> แต่เอาศพของเขามาผูก
เอาศพไปไปล่อเพราะว่าปกติเสือมันเนี่ยจะกลับมากินซากไง
ไปล่อเป็นเหยื่อล่อ อืม
อ่าอ่าอ่า
กลับมากินซากทีนี้วันแรกพระเอกก็ไป
Okay.
ไปติดตามมันคอยไปส่องตรงซากซากเอิ้นว่ามันจะกลับมากินซากไหม
อืม
วันแรกมันไม่มา
อืม
พระเอกไปกับเชษฐาวันแรกมันไม่มา พอวันที่สองพระเอกก็บอกว่าให้นั่งห้างทำห้างพอทำห้างเสร็จ พระเอกแง่ทรายแล้วก็เชษฐาขึ้นไปนั่ง
อืม อืม
อือฮึ
แง่ทรายก็บอกว่าสงสัยว่ามันจะจำกลิ่นนายพรานได้ ก็อยากให้นายพรานกลับแคมป์ไปก่อน
Okay.
อืม
เพราะถ้านายพรานอยู่เนี่ยมันไม่มา
อืม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นคู่แค้นนายพรานมาก่อนมันรู้ว่านายพรานนี่เก่ง
เออ
เออมันเป็นเสือฉลาดไง
อ่าอ่า
อืมเขาก็รู้ไงว่ามันฉลาด
อ่า
เออ
เออแล้วก็ พอพอพระเอกลงไปปุ๊บ
มาเลย
นั่นมาทันทีเลย
โอ้จำกินดีเนาะ
เออมันจำกลิ่นได้เสือเสือมันจำกลิ่นได้
เออ เออ
อ่า
มันมาที่ซากทันทีเลย
เออ
แล้วก็ คุณเชษฐานี่ก็ยิงปั้งปั้งสองอัน
อืม
สองนัด
ตายไหม
ไม่ตาย
อืม
เพราะว่าโดนในจุดที่ไม่สำคัญโดนขามัน
เออ
แล้วก็โดนโดนไอ้ท้องมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตายมันก็หนีไป พระเอกก็นึกว่า รีบวิ่งจากแคมป์มานึกว่า เสือตัวนี้ตายแล้ว
อ่า
เชษฐาก็บอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโดยผีผามเชียวนะเพราะว่าเสือมันยังไม่ตายยิงไปสองนัดแล้ว
อืม
อ่า
ตะโกนดังยัง
แต่ว่าปรากฏว่าพอทั้งหมดลงมาเจอกันก็คุยกันว่าโอ้ต้องตามล่าให้มันตายเลยนะ พอไปตามปุ๊บเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมต้องตามให้มันตายอ่ะ
อ้าวก็มันก็จะต้องจบชีวิตมันไงเพราะว่ามัน
อ่ะเดี๋ยวมันแค้นเนาะเดี๋ยวมันแค้น
มันเอาเออมันยิ่งเสือลำบากมันยิ่งแค้น
อ่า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 
มากินคน
มันยิ่งกลับมากินคนทีนี้พระเอกก็เลยบอกว่าจริงๆก็ไม่ต้องรีบเร่งตามนะเพราะว่าไอ้ปืนที่เชษฐายิงเนี่ยมันก็
<laughs> ลงอาคมไว้
ไม่ใช่
อืม
มันก็จะต้องตายแต่ว่าอาจจะช้าจะเร็วมัน
มันรุนแรงแล้ว
อ่า
รุนแรงเออแต่ว่ามันน่ะ
อ่า
หนีไปเพราะว่ามันมันด้วยความกลัวไงมันก็รีบกระโดดหนีไงแล้วมันก็เป็นเสือที่ทนเพราะมันตัวใหญ่ เออ
ไม่ตายง่ายนะ
มันไม่ตายง่ายเออแล้วมันก็ไปหลบในถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งซึ่งซอกตรงเนี้ยต้องไปยิงมันแบบประชิดเลยอ่ะ
อืม
เชษฐาก็เลยให้พระเอกเนี่ยรพินไพวันเนี่ย
อืม
ลงไปประชิดยิงเผาขนระยะเผาขนกับเสือตัวนี้
ตรงนั้นเลย
ฮะ
ตรงนั้นเลยเหรอว่าถ้ำมันแคบยัง
ตรงถ้ำเลยถ้ำมันแคบ
Okay.
เออ
เป็นเป็นซอกซอกมาก่อน
มันเป็นซอกมันเป็นซอกมันรู้ไงว่าตรงเนี้ยตอนแรกก็ตอนแรกก็เอาประทัดจุดมันก่อนนะ
เป็นซอกซอก ปลอดภัย
มันก็ออกมาออกมาแล้วก็ยิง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 แต่ว่าไม่โดน
โห
ไม่โดนมันก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำนี่ไงมันรู้ว่าซอกเนี้ยปลอดภัย
แบ็คแพนเตอร์วันนี้
เออ พอพอยิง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 ไม่โดนปุ๊บมันหลบเข้าไปในถ้ำก็เลยต้องให้พระเอกเนี่ย ที่ชำนาญแล้วก็แม่นปืนเนี่ยมีสติดีเนี่ย เข้าไปยิงมัน ปรากฏว่าพระเอกก็ เข้าไปยิงมันปุ๊บตายทันทีเลย
โอ้
ทุกคนก็ดีใจเอาซากมันกลับ แล้วก็ฝังศพเอิ้นแล้วก็กลับแคมป์ไป แล้วก็เอา หนังเสือไปฟอกกลับกลับไปฟอกที่ ที่คุณอำพลอืมก็ให้บุญคำไป กับอิน อ่า
ใครกันทีนี้
ก็พานคู่ใจพระเอกนี่แหละ
อืม
ปรากฏว่าระหว่างกลับนี่ไอ้สองคนนี้ดันเจอไอ้แหว่ง
ไอแหว่งไอแหว่งใครอะ
คือช้าง
อือหือ
อืม
ช้างตัวใหญ่เป็นช้างที่หูแหว่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ามันเลยชื่อไอ้แหว่งงา
Okay.
อ๋อ
มันสั้นข้างยาวข้างมันเขาก็เรียกมันว่าไอ้แหว่งมันก็เป็นช้างที่ฉลาดอีกเหมือนกัน
อือหือ ฉลาดทุกตัวที่เนี่ย
ฉลาดอ้าวฉลาดป่าเนี้ย
เออ
<laughs> สิงสาราสัตว์ป่านี่ฉลาดหมดเลย
<laughs> จีเนี่ย
อื
มันก็จับอินน่ะไปกินเลย มันไม่ได้มันไม่ได้กินน่ะมันไม่ได้กิน
ฮะ ช้างเหรอ
มันจับอินน่ะคือมันเป็นช้างที่ที่หูแหว่งไงแล้วมันก็ฉลาด
อ่าอ่าอ่า
มันก็เอางวงเนี่ยจับอินน่ะโยนขึ้นไปในหมู่กลางกลางโขงช้างเลย แล้วอินก็ตาย
อ่าฮะ โดนโดนอะไร
โดนเหยียบ
โดนเหยียบ
โขงช้าง
โดนช้างโขงช้างเหยียบตาย
โอ้โห ฆาตกรรมได้ด้วย <laughs>
เออ สภาพศพก็คงไม่ดีนะเออ
อ่าโอเคโอเค
อันนี้ก็มาติดตามไอ้ ไอ้ไอ้แหว่งอีกคราวนี้
Okay.
อ่าไปค่ายแหว่งรอบนี้
เออคายแหว่งรอบนี้
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
<laughs>